สวัสดีครับบ่าวเจ๋งคนอุบลครับ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ใบไม้ครับผมสนูใบหวายครับ ครับ ขั้นเม็ดห้าสิบครับ ใบโตสิบสามจุดห้ามิลครับผมไว้เนื้ออ่อนครับไว้ขี้ไก่ครับ เดี๋ยวมาฟังครับผมทำนองเสียงตั้งไว้เสียงกลางนะครับ เริ่มครับ อย่าพูด ครับผม สำหรับขั้นร้อยห้าสิบเซนติเมตรครับครับประมาณนี้นะครับ ครับเสียงกลางครับผมครับเต็มที่แล้วครับ ใบโตสิบสามจุดห้ามิล ครับ ไปเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ